นี่นะคะทุกคนสวัสดิการที่คนทำงานทุกคนต้องรู้ว่าประกันสังคมกับประกันกลุ่มเนี่ยแตกต่างกันยังไง อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ก็คือประกันสังคมเนี่ยเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามกฎหมาย แต่ประกันกลุ่มนะคะจะเป็นเครื่องมือดูแลพนักงานของบริษัทต่างๆ นั่นเอง สิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นสวัสดิการคุ้มครองด้านสุขภาพ คุ้มครองความเจ็บป่วย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือประกันสังคมเนี่ยคุ้มครองขั้นพื้นฐาน ต้องใช้โรงพยาบาลที่เลือก สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล ค่าคลอดบุตร เงินทดแทนการขาดรายได้ เงินทุพพลภาพเสียชีวิต เงินชราภาพ ส่วนประกันกลุ่มนะคะ จะมีคุ้มครองสูงกว่า ใช้ได้หลายโรงพยาบาลไม่ต้องสำรองจ่าย สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่าย OPD IPD ตามวงเงิน คุ้มครองอุบัติเหตุ ค่าทำฟัน และชดเชยรายได้ในบางกรมธรรม์และถ้าใครสนใจซื้อประกันกลุ่ม คุ้มครองพนักงานในองค์กร ไปที่ bolttech.co.th ที่เดียวครบ มีหลายแผนให้เลือกตรงใจคุณ